สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสเตฟานบ้านนาครับ
ครับผม สร โลหะรัตน์ครับผม
อ่ะ เย้ฮ
ปานคุงครับ
ู
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำอะไรกันวันนี้ก็พวกเราได้มาอัดเสียงร้องให้ว่าที่ศิลปินผู้โด่งดังที่สุดในประเทศไทย
เดี๋ยวฝากเล่าให้ฟัง หน้าใหม่เลยนะเนี่ย
หน้าใหม่
หน้าใหม่ฮะ
แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับเขามาแล้วนะครับ ในเพลง
ในโลกโซเชียล
ในโลกโซเชียล โดยเฉพาะเพลงเพราะเส้นทางเราต่างกันนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่
อ่า เป็นซิงเกิล
ซิงเกิลใหม่
ล่าสุดที่
แล้วก็เป็น
รู้สึกจะแต่งเองด้วย
ครับผมแต่ง
แต่งเอง
ครับ
เองครับ
ครับ
ซิงเกิลใหม่แล้วก็น่าจะเป็นซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกด้วย
แล้วก็ซิงเกิลสุดท้าย ว่ายไม่ใช่
เฮ้ย ยังไม่สุดท้าย
อ่ะเดี๋ยวพี่สอนเล่าที่มาที่ไปสั้นๆเนี่ยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเพลงนี้นิดนึง
อ่ะนิดนึง
ที่มาที่ไปก็คือเรื่องของเรื่องวันนั้นผมนั่งอยู่ที่บ้านคนเดียว
นิดนึงครับ
อืม
ครับผม
พอนั่งคนเดียวปุ๊บผมก็เลยสมมุติว่า เออ นี่ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งในขณะที่เรามองไม่เห็นนะ
อืม
ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งแล้วแล้วอยู่ๆเขาก็จากเราไปอะไรประมาณเนี้ย
สมมติ
ครับผม
แล้วพี่ก็ฮัมเพลงขึ้นมาว่า เพราะฉันต้องอยู่เพียงคนเดียวอะไรแบบนี้มัน
ได้ได้ท่อนฮุกมาก่อน
มันเศร้ามาก
ใช่ได้เท่านู้นก่อนครับผม
โอ้โหอย่าพึ่งยังยังยัง
ยังยังโอ้ยยังไม่เศร้าขนาดนั้น
ให้เรื่องจบก่อน
เออ ขอเช็ดขี้มูกหน่อย
อ่ะต่อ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 
โอ้ยน้ำตา
อ่ะจากนั้นครับจากนั้น
อ่าจากนั้นก็พอแต่งเสร็จก็ไม่ได้เขียนไม่ได้ไม่ได้ให้ใครบอก
ไม่ได้เขียน ทำไมถึงไม่เขียน
ใช่ อ่านไม่ออกครับ
อ๋อ อ่านไม่ออก
อ๋อ
นะเพราะว่า
กลัวเขียนไม่ถูก
อ๋อ
ใช่
กระดาษ
พอจะให้คนอื่นเขียนให้ก็จำทำนองไม่ได้อีก
มั้ง
พอจำ
อืม
พอจำเสร็จปุ๊บก็วิ่งไปบ้านน้องข้างๆก็ให้เขาถ่ายให้ ครับ
ทั้งเพลงเลยอ่ะ
ใช่ครับทั้งเพลงเลย
โอ้โหความสามารถพิเศษมากนะครับ
อือฮึ
ก็
สุดยอดนะ
เขียนโดยโดยไม่ต้องจดลง
ใช่ไม่ต้องจด
ใช่ไม่ต้องจด
คือฮัมเพลงเห็นโน้ตแล้วก็กีตาร์
คือจดไว้ในใจ
ครับ
จดไว้ในใจ
ตีคอร์ดใส่เลย
ครับจำไว้ครับ
เป็นเพลง
อืม
แล้วก็วิ่งไปหาน้อง
วิ่งไปหาน้องให้ถ่ายให้ เพราะว่าถ้าเกิดรอเวลานานไปเดี๋ยวพี่ลืมเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืม
อ๋อ เดี๋ยวลืม
ลืมแน่
อัจฉริยะมาก
ครับ
เออก็เลย
แล้วจากนั้น
นี่ก็เลยมันมาเป็นเพลงเพราะเส้นทางเราต่างกัน
อ๋อก็ก็ปล่อยลงลงลงเฟซในเสื้อสีน้ำเงินเลยนั้นเลยใช่ไหม
ก็ปล่อย ครับ
คลิปแรกเลย
คลิปแรกครับ
ที่แต่งวันนั้นเลย
แต่งวันนั้นครับ
โอ้โหอัจฉริยะ
แล้ววันนี้ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ ทำเพลงนี้เสร็จสมบูรณ์แบบ
อัดเสียงเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่ เหลือแต่มิก
ครับผม
ใช่
มิกเสียงนะครับซึ่งคงใช้เวลาอีกไม่เกิน
ครับ
สี่ห้า วันนะครับ
ก็อดใจรอ
เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ ท่านจะได้ฟังเพลงที่ผมบอกได้เลยว่าไพเราะมากๆนะครับ เพราะว่าพี่สอนเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของของดนตรีแล้ว ยังเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของศาสตร์การร้องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไดนามิก เรื่องของ เอ่อ เอ่อ คีย์เสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อ พี่สอนร้องได้ดีมากๆนะครับ
พูดพูดพูดได้ว่าอัดร้องง่ายมาก
อาจร้องง่ายมาก วันนี้เรา
แล้วห้องอัดวันนี้เราขนมาจาก
ขนมาจาก
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีจริงๆมาจากกรุงเทพแหละนะครับ
อ่า
คุยกันมาแป๊บเดียวนะมืดซะแล้ว
มืดแล้ว
ครับ
แล้วก็
<laughs>
เอ่อ อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยผลงานเพลง เพราะเส้นทางเราต่างกันซึ่ง
เดี๋ยวเราจะแอบมาให้ชิมน้ำจิ้มนะอ่ะ
เอามาให้ฟัง ซึ่งเพลงนี้เราบันทึกเสียงอยู่ที่
ยังไม่ได้มี
ที่ไหนที่ไหน
ที่กลางไพรเรคคอร์ดครับ
อะไรนะ
กลางไพเรคคอร์ด
กลางไพรเรคคอร์ดแน่นอน
กลางไพเรคคอร์ด ชื่อนี้มีที่มาที่ไป
<laughs> มันมันมีที่มาที่ไปอยู่เดี๋ยวดูจากคลิปแล้วกันว่า
<laughs> โอเค
เอ่อทำไมที่มาที่ไปถึงว่า
ยุงโคตรเยอะเลย
กลางไพเรคคอร์ด
ใช่
เป็นสตูดิโอเคลื่อนที่ของผมเองนะครับที่เอามาช่วยพี่สอนสานฝันด้วยใจนะครับ
ครับ ด้วยใจ จริงๆ
ครับผม
ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็เอ่อฝากไว้หน่อยแล้วกันนะฮะพี่สอนมีอะไรอยากจะพูดเป็นพิเศษนะครับกับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนคลับต่างๆนะฮะ
ครับเป็น แฟนคลับแฟนคลับ
ครับ ยังไงผมก็ ก็เหมือนที่บอกนะครับ พวกเราทำงานกันด้วยใจนะครับ ขอขอบคุณพี่สเตฟานบ้านนานะครับ เรียบเรียงเสียงดนตรีนะครับ ขอบคุณพี่ปันนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อดุลนะครับ สำหรับลายกีตาร์เพราะๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รักในโลกโซเชียลทุกๆท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ ยังไงผมทำเพลงนี้ด้วยใจ พวกเราทำงานนี้กันด้วยใจนะครับ ขอให้ เอ่อ ที่รัก เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ ได้รับฟังเพลงนี้กันด้วยใจนะครับ แล้วก็เจอกันเร็วๆนี้ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายผมขอฝากนิดนึงนะครับ
ครับ
พี่ๆดีเจและสื่อสื่อมวลชนนะครับที่อยากได้ไฟล์เพลงนี้นะครับติดต่อกับผมได้นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันผมก็คงจะ mix down เสร็จนะครับก็เดี๋ยวจะส่งแบบ master ให้นะครับทุกท่านนะครับยังไงฝากช่วยดูแลความฝันของพี่สอนด้วยนะครับถึงแม้ว่าคนเราจะเกิดมาไม่ไม่เท่าเทียมกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือความฝันนะครับสุดท้ายความฝันของพี่เขาจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับแรงสนับสนุนของทุกท่านนะครับยังไงพวกเรา
ครับ
ทีมงานอะไรดี
ทีมงานกลางไพรเรคคอร์ดนะ
<laughs> การกลางไพเรคคอร์ด
<laughs> เพิ่งตั้ง
ครับผม
คงจะต้องจากลาเพียงแค่นี้เพราะว่ามืดแล้ว
กลางไพรเรคคอร์ด ครับผม
ครับ
ผมจะต้องไปส่งพี่ปันขึ้นเครื่องบินนะครับที่สุราษฎร์ธานีเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องทำงานแต่เช้าด้วยนะครับยังไงฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณพี่ปันขอบคุณ
สวัสดี
ฝาก
พี่ส
ครับ
คอยติดตามนะครับสวัสดี
เตฟานครับผมเร็วๆ
รักกัน
ครับ
นี้เจอกันสวัสดีครับผม
รักกันเนี่ย
ขณะที่เดินไปด้วยกัน ฉันก็ทำตามฝันของฉันเรื่อยมา เธอคงจะอ่อนล้าเพราะฉันยังไปไม่ถึงไหนสักที เธอคงจะเหนื่อยใจ กับผู้ชายอะไรอนาคตก็ไม่มี คืนอยู่กันไปอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา และฉันก็รู้ ว่าเธอคงต้องไป ไปหาคนใหม่ ที่เขานั้นดีกว่า และฉันก็รู้ ว่าเธอคงเหนื่อยล้า เธอจึงบอกลาไปกับเขา เพราะฉันต้องอยู่เพียงคนเดียวฉันคงต้องอยู่เพียงลำพัง ก็ไม่อาจจะฉุดรั้งให้เธอนั้นเดินไปด้วยกันเพราะฉันต้องอยู่เพียงคนเดียวต้องใช้ชีวิตไปตามความฝันเธอคงไม่อยากไปด้วยกันฉันเข้าใจ และฉันก็รู้ ว่าเธอคงต้องไป